ครับสวัสดีครับเราก็มาต่อกันในตอน ในเรื่องของความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับยาในตอนที่สี่นะครับ นะครับ ตอนที่สี่เราก็มาสรุปว่ายาปลอมนั้นก็เป็นสารเป็นสสารชนิดหนึ่งซึ่งไม่ใช่ยาที่แท้จริง ตามที่ระบุไว้หรือสารออกฤทธิ์ขาดหรือเกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเป็นแผนไทยก็จะให้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะขาดหรือเกินกว่าเกณฑ์ต่ำสุดหรือสูงสุดซึ่งกำหนดไว้ในตำราที่รัฐมนตรีประกาศนั้นก็ถือว่าเป็นยาปลอม นะครับก็เป็นยาที่อาจจะให้ฤทธิ์ที่มากเกินไปขาดคุณภาพหรือน้อยเกินไปเพราะฉะนั้นก็ต้องถือเกณฑ์อันนี้ด้วยเลือกเขาดูกันที่ ดูการ วัดกันที่สารออกฤทธิ์นะครับ แต่นี้มาดูอันตรายนะครับอันตรายจากการแพ้ยา นะครับยาแน่นอนเป็นดาบสองคมแน่นอน เพราะฉะนั้นการกินยาเข้าไปแต่ละครั้งก็ควรที่จะคิดนะครับโดยเฉพาะในยาแผนปัจจุบันหรือยาเคมีนั้น นะ ก็เป็นผลที่ เป็นดาบสองคมอย่างยิ่งนะครับได้ผลเร็วแต่ก็อาจจะมีผลเสียตามมาอีกมากมาย นะ อันตรายจากการแพ้ยาแรกก็คือการแพ้ยาหรือ drug allergy หรือ hypersensitivity นั้นเป็นภาวะที่เกิดขึ้นเมื่อร่างกายได้รับสิ่งแปลกปลอมเข้าไป สิ่งแปลกปลอมเข้าไปตรงนี้เราเรียกว่าแอนติเจน ในที่นี้ก็หมายถึงระบบภูมิต้านทานในร่างกายก็จะพยายาม กำจัดนะครับสิ่งแปลกปลอมนั้นให้หมดไป ในกรณีที่สิ่งแปลกปลอมถูกกำจัดไม่ได้ หรือไม่หมด สิ่งแปลกปลอมนั้นก็จะกระตุ้นให้ร่างกายสร้างสารชนิดหนึ่งให้ไปจับแน่นที่ mast cell หรือ basophil ถ้าได้รับเพิ่มอีกก็จะไปจับซ้ำเพิ่มขึ้นอีก นะครับ ผลก็คือทำให้เกิดการหลั่งสารที่ทำให้เกิดการแพ้ขึ้นหลายชนิดในร่างกาย ซึ่งมีฤทธิ์ทำให้การหดตัวของกล้ามเนื้อเรียบ หรือการขยายตัวของหลอดเลือดฝอย นะครับมีความต้านทานของหลอดเลือดมากขึ้น นั่นก็คือ นั่นก็คือ เกิดอาการกลุ่มต่างๆที่เรียกว่าปฏิกิริยาภูมิแพ้ นะครับเพราะฉะนั้นจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับการหลั่งสารที่ทำให้เกิดการแพ้ต่อเนื้อเยื่อของร่างกายซึ่งจะแตกต่างกันไปในแต่ละคน นะครับอันนี้ปฏิกิริยาภูมิแพ้นี่นั้นถ้าเราได้รับสารอะไรมากเกินไปหรือบ่อยๆเกินมากบ่อยๆประจำมากเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดปฏิกิริยาภูมิแพ้ได้นะครับ นี่กลุ่มอาการภูมิแพ้ประกอบด้วยนะอาจจะมีอาการผื่นคันตามผิวหนัง มีอาเจียนท้องเดิน หรือบางหรือความดันโลหิตต่ำ นะหัวใจเต้นเร็ว หายใจลำบาก เข้าสู่ภาวะช็อกก็ได้นะถ้าแพ้ หรือเกิดการภูมิปฏิกิริยาภูมิแพ้ขึ้นมาฉะนั้นเห็นว่าจะมีตั้งแต่เบาไปหาหนัก ส่วนอาการที่ไม่รุนแรงก็อาจจะเกิดเฉพาะอวัยวะ บางระบบเท่านั้น อาจจะเป็นผิวหนังหรือทางเดินอาหารหรือทางเดินหายใจ เช่นผิวหนังอาจจะเป็นลมพิษบางคนก็เป็นลมพิษ นะบางคนก็อาเจียนท้องเดินปวดท้อง หรือบางคนถึงขั้นกระหอบหืดก็ดีอันนี้เป็นกลุ่มอาการที่เกิดจากปฏิกิริยาภูมิแพ้นะครับ ทีนี้มาดูอันตรายจากการใช้ยา อันที่หนึ่งเราเรียกว่า side effect หรือผลข้างเคียง หรือฤทธิ์อันไม่พึงประสงค์หรือ side effect นะครับเราหวังประโยชน์อีกด้านหนึ่งแต่มันก็มีฤทธิ์ข้างเคียงอยู่เสมอ บางคนอาจจะคลื่นไส้อาเจียนง่วงนอนหูหนวกบางคนถึงขั้นอวัยวะเสียเลยก็มี เช่นคลื่นไส้อาเจียนก็พวกได้แก่พวกยาเตตราไซคลิน ถ้ายาแก้ง่วงนอน แล้วทำกินแล้วง่วงนอนก็คือยาแก้แพ้ต่างๆนะครับพวกยาแก้แพ้เนี่ยเป็นยาพวกลดน้ำมูกยาแก้คันพวกนี้ก็จะมีผลข้างเคียงโดยการทำให้ง่วงนอน หรือยาบางอย่างอาจจะมีผลข้างเคียงทำให้หูหนวกเลยพวกกาน่าไมซิน หรือเซปโตรไมซิน หรือยาหลายอย่างที่จะไปมีผลระคายเคืองต่อกระเพาะ นะครับ อันนี้ ก็ก็เจอกันต่อไปนะครับ